ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพ้อบ่าวราญตอนกลางคืนครับ ครับ มาเบิ่งมื้อนี้บ่าวราญสิพาพี่พาน้องไปหาหยังครับ
วันนี้บ่ได้เข้าป่าจ้าเปลี่ยนบรรยากาศมาทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะจ้า
ครับ มาเลาะกันอยู่ไร่ทุ่งนา ตอนกลางคืนครับ ไปครับไปเบิ่งว่าบ่าวราญสิพาพี่พาน้องไปหาหยังครับมื้อนี้ ครับ พอแล้วครับมาเบิ่งมาเบิ่ง ว่าบ่าวราญพ้อหยัง ครับนี่แน่เห็นบ่ ตัวหยัง
เอาไฟออกหน่อยติ
แมงดาครับ
ออกจากเลย
นี่ แต้มแรกของเฮาครับ
น้ำแรกจ้า
ครับพออีกแล้วครับ โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับตัวที่สองครับ
ว่าได้แก้แห้งจ้ะเอาไปทอดกินข้าวตำบักทั่ว
ผมกำลัง ครับนี่พอแล้วครับ มันบินมากครับนี่ครับ
ตัวบักใหญ่เลยจ้ะ
ตัวนี้ตัวเมครับ ตัวใหญ่นี่ลักษณะตัวเมตัวแม่ที่ตัวใหญ่ครับ ตัวผู้ที่เป็นตัวน้อย
อ่ามามาเลยจ้า เอาบรรยากาศตอนกลางคืนทุ่งไร่ทุ่งนาให้พี่ให้น้อง เฮาเบิ่งนะจ้ะ ผู้อยู่เมืองกรุงผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาจ้ะบ่ได้กลับมาบ้านนอกเฮา หลายปีนะจ้ะ เปลี่ยนบรรยากาศจากเขาป่ามาหา แมงดานำ ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านนอกเฮาจ้ะ
ครับพออีกแล้วครับ ตัวนี้ตัวผู้ครับนี่ลักษณะตัวผู้ตัวน้อยๆครับ นี่ครับพออีกแล้ว โอ้ตัวนี้ตัวผู้ครับ
อืมตำเจียวพริกดิบเนาะ
หอมๆเลยครับ
ไปป่นปลา
พออีกแล้วครับ ตัวนี้ก็ตัวผู้ครับ ครับพออีกแล้วครับตัวนี้แม่บ้านพ่อครับ ตัวแรกของแม่บ้านครับ
อ่าจ้านี่เอื้อยพ่อจ้ะ โอ้ยตัวแม่บ่ไหม ตัวผู้ มีดมมีดม โอ้งามๆเลย
ครับนี่ตัวอ่อนครับโอ้
โอ้ยบ่ล้าน
นี่ครับตัวอ่อน
แม่บ้านเห็นได้นี่แม่บ้านเสียใจเด้หันจับบ่ได้
เอาไปทอดกระแซบครับ ครับนี่ครับ เอาโมแมนมันตายจ้ะครับ
ตาย
ครับนี่ตัวนึงครับ อืมนี่ ครับนี่ตัวนึงครับ
เห็นบ่น้อ
ใส่บุบัน เห็นมั้ยเนาะ
มันหมุนไว้เนาะ
เห็นอยู่เห็นอยู่หมุนไว้แห้งครับว่าจะติ้งน้ำนี่เพิ่นสิหมุนได้ อืม
<laughs> มาหมาแนงโอ้ยมันก็ได้หลายเถอะ ไปไวเถอะย่างไวเถอะ
ครับนี่ทอดอีกนะครับ ตัวบอลแก่วันไหนครับ
ตัวนี้ทอด
ครับ ลักษณะเพื่อนกับน้ำปลาเฟื่องคล้องรถเกียวครับ มีน้ำเจาะไอ้เจ๊ ครับพออีกแล้วครับ ตัวนี้บ่ตัวบอลแข็งครับ เอาไปทอด ครับนี่ครับตัวนึงครับ ตัวนี้ก็ตัวผู้อีกครับ
โอ้ยตำเจียวหอมๆเลย
น้ำเกลือแมงดาครับ หอมไม่ห่วย ครับในตัวนึงในน้ำมองเห็นมันน้ำมันขุ่นครับ อืมตัวนี้ก็ตัวผู้อีก ครับตัวนึงนี่
เห็นไหมเนาะบ่ล่ะ
เห็นบ้านก็ตาดีอยู่ โอ้ตัวนี้แม่บ้านพ่อครับโอ้
ตัวอีกอยู่จ้าในบ้านพ่ออีก
ยังอีกอยู่ แม่บ้านพ่อสองตัวเลยครับ ตัวบ้านแข็งแห้งปานไหนครับ
ลาอย่าบ่แม่แม่บ้านจะทอดมื้ออื่นเช้าอีกก็ตำบักทั่ว
นี่ตัวนึงครับโอ้โอ้
แม่บ้านเห็นดูแล้วเด้อมาล้าน
อืม แม่บ้านเริ่มเห็นแล้วครับ
เจ้าย่างเลาะ
ตัวผู้ครับตัวนี้ โอ้ยตัวผู้หลายอย่างเนาะ
นี่ตัวอ่อน
ไหนตัวอ่อน
ตัวอ่อนเอาไปทอด
ตัวอ่อน
จึ๊บ ไปทอด อยู่ตรงไร่ตรงนา ลมเย็นดีขนาดจ้ะพี่น้อง อากาศบริสุทธิ์แห้งปลอดโปร่ง
เปลี่ยนบรรยากาศกลางคืนน้ำครับ
เสียงไอ้แมงจีซ้อนเสียงจิ้งหรีด ฮ้องเลยจ้ะ เสียงดนตรี
นี่นะครับ อ๋อ นี่สิหมาน
แม่บ้านพ่ออีกคือเก่า
นี่สิหมานนะครับ
มาล้านมาพ่อ
อันตัวหนึ่งเนี่ยนี่ครับ
ใส่ แต่หนึ่งของมาล้านจ้ะ
โอ้ แมงดานี่เพิ่นก็ตอดคือกันนะครับ เพิ่นไม่ไล่ครับตอดกับ
เออเดี๋ยวไป
ตอดปวดคือกันนะครับ จับได้ดีนะครับ ครับนี่ครับ
เห็นบ่เนาะบ่ล้าน
เห็นเนาะ
เห็นบ่
หมุนหมุน
เห็นบ่
เห็น นั่น ไปแล้วครับนี่ครับ ตัวผู้อีกนะครับ
จะอ่อนๆจ้ะนี่
ครับนี่ ตัวอ่อนครับ
ไปทอดจ้ะ
บอนออกปีก
นี่ก็เป็นคลิปจับแมงดาคลิปแรก ครั้งแรกของบ่าวราญเด้อจ้ะ
ครั้งแรกเลยครับบ่คิดว่าสิมีแมงดาครับ
เป็นเราไปรุ่นเบิ่งจ้ะไปตามเบิ่งว่าบ่าวราญกับแม่บ้านสิมานบ่จ้ะ สิมานคือหาเห็ดบ่เนาะจ้ะเนาะ
ครับนี่ตัวอ่อนครับ เอาไปทอดกับตำหมกทั่วแซ่บแห้งเลยครับ
น้ำเบิดไปฟังใหม่จ้ะ ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้ในเด้อจ้ะผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามให้บ่าวราญกับแม่บ้านก็กดติดตามให้แน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่บ้านกับบ่าวราญ เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะ
ไม่ตะออนครับ โอ้ ถามมาฟัง
จ้ะ พี่น้องมันก็มาหาหลายจ้ะแต่แมงดา
แล้ว โอ้ ต้นโตกับโบแกหันแกแห้งวันไหนครับ ครับมันครับเป็นตะก้น
ดม เออพี่อ้ายก็ได้อีกกันจ้ะตัวหนึงเพิ่นว่า
ครับหมุนลงไต่เฟืองแล้ว ครับผลงานบ่าวราญ หมาแน่นะครับ
ได้หลายแฮงเนาะ
มันไปหลายแล้ว ประมาณห้าสิบแล้วครับ ห้าสิบกว่าโตวะจัก บาล้านก็ไป
หอมห่วยๆเลยเนาะตัวผู้มาได้กินตัวแก่ๆมันเก็บไว้ตำใส่
แม่น ลังโตกับแกอยู่ครับลังโตกับอ่อน
ป่นปลานิล
แต่ว่าก็
ตัวอ่อนมันหากะทอด
แต่ว่าก็ได้ตุปูแล้วครับหลายมื้อนี้
จับเลย
อ๋อ มันหมานแล้วครับ
หาอยู่หากินไปจ้ะ
บ่เห็น
วิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮา ไผสิว่าจั่งใดก็ตามเขานะจ้ะเฮาภูมิใจเฮาเป็นคนอีสาน
หาเห็ดกับปลาเห็ดเห็ดกับไหว้แหละครับ แต่ถ้าเบิ่งรอบใหม่พุ่นละครับเห็ด ว่า ฝนก็งาดไปแล้วแต่บ่แน่ อีก จักสองสามมื้ออากาศเย็นมาเห็ดบดอาจสิออกอีกก็ได้ครับ แต่ถ้าลุ้นกันเบิ่งครับ
จ้า บ่าวราญกับแม่บ้านเฮ็ดหยังกะ หวังว่าพี่น้องสิให้ความรักความเมตตาคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็อย่าถิ่มอย่าปาแม่บ้านกับบ่าวราญเด้อจ้ะช่วยเป็นกำลังใจให้ดนๆ
ครับ โอ้
แก่บ่
จะบอกแกกันไหนเอาเราพอดี
ตัวอ่อนมันจ้ะ
ครับตัวอ่อนครับ ตอดมือบาลานครับบางหัน
ตอนมือว่าลามาลาโยนจิ้มเลยตัวจับมาหันนี่จ้ะ
จับมามันจิกมากครับ ปวดด้วยนะครับ
นะบอกว่าให้ใส่ถุงมือมาฟัง
ครับนี่ครับอีกตัวหนึง
ตัวนี้ส่งสิแก่อยู่เนาะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวเมย์ตัวตัวแข็งดีครับ ตัวแก่นะครับตัวนี้
ไปลุ้นกันต่อจ้า
ครับนี่อีกตัวหนึงครับ โอ้ตัวนี้แข็งดีครับ ตัวผูน้ำ
มีกบอยู่หันตัวหนึ่งมาล้านกินบ่ปนใส่แมงดาเนาะ
นี่ปนใส่กบพอดีเลย เงี้ยแน่ ครับอีกตัวหนึงครับ โอ้ตอนมือมาเลยเสีย
พี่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 
ใช่ใช่
อะไรพี่นี่อยู่นี่วะ
ใช่ละ พี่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 
ต้องให้พุ่นหรอบ่
พอพี่แล้ว
คนละตัวบ่บ่ล่ะ
ตัวเดียว มันโอ้กลับมา เดี๋ยวมันตอดมือมาแล้วนี่ครับ
ย้อนสอน
นี่ตัวอ่อน ตัวอ่อนอีกตัวหนึงครับ ตัวหนึงจับกล่องมือ
ตัวอ่อนจ้ะ
ที่ขากันจับไปหันกระหมดลง
ครับ
จุ๊บ
โอ้ตัวนี้แข็งดีครับก็ผูเลยนี่
เอาไปฝากแม่เฮานำน้องเอ้ยเนาะแม่ตำ
อืม ตำปน
ผู้เฒ่ามากจ้ะ
ตัวใหญ่ๆเลยตัวนี้ตัวนี้สงสัยมันตัวแม่
คนนี่นั่นข้องหน่อยเดียวนี่เจ้ามาหันเห็นว่าเกือบตาย
ครับนี่ครับ เวียนตอดมืออีกแล้ว
หาไต่กลับขึ้นไปเถียงเอื้อยละจ้ะ สิเมื่อแล้ว
ตัวอ่อนครับ
อ่อนซ้ำเนี่ยเป็นต้น
ไปถอดไปถอด
นี่ครับตัวแก่มัน นี่ตัวผู้อีกแล้วครับ
จะดมบ่ ไฟก็บ่ดี
ครับพออีกแล้ว
เสียนาต้องไป
ตัวพัดแก่ไปไหนดอกครับ ครับนี่ตัวนึงครับ ครับนี่ตัวนึงครับ ครับโอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ตัวแม่ครับ อึ๊บ นั่น
ยังอีกอยู่จ้าตัวนึง
อึ๊บ จึ๊บนั่น ในบ้านหมานม
แม่บ้านเห็นดีขนาดเด้
เริ่ม ในบ้านเริ่มเห็นแล้ว ครับตัวอ่อนอีกตัวนึงครับ
แม่บ้านเห็นมาหลายตัวแล้วเด้อมาลาดเบาบาปแม่บ้านแห้งว่า
ไฟบาล่างกับบิดไฟ หนาม แล้วนี่มันเอาเจาะ จะจะ มันก็จะหนี
นี่ตัวตัวนี้มันเห็น ใต้ของภาษามาที่
นี่ครับตัวนึงครับ
แม่บ้านก็เอากล่องไปได้เลยละ
ไฟบาล่างกับเบิด
จุ๊บตัวอ่อนจ้ะ
โอ้ยมันตาย มีไฟก็บ่โอ้ยเออเอาน้ำข่อยเลยเฮ้ย
ตัวอ่อนก็มีครับ
ฝนโตนี่มันใส่ถุงบ่ได้เลย
งานนี้เพิ่นเกี่ยวเขาวใหม่จ้ะ ที่เห็นเห็นอยู่
หลายคือบ่เห็นบัดยางจะเวิร์จะเวิร์นเลย
นะครับ
โอ้ตัวอ่อนหลายแม่บ้านทอดแบบแซ่บแล้วมื้ออื่น
ครับ จึ๊บนาน ครับนี่ตัวนึงครับ ตัวแม่ครับตัวนี้ ครับนี่ตัวนึงครับ
มาลาดสิละ เห็ดแดงหลังซ้ำครับดอกหนึง
ครับนี่ตัวอ่อนครับ ครับนี่ตัวนึงครับ
ตัวอ่อนจ้ะ
ตัวอ่อนครับจับตัวนี้แล้วก็จะได้พาพี่พาน้องเมื่อวานนั่นแหละครับ เพราะว่าไฟก็เบิดแล้ว ยังเหลือแต่แม่บ้านไฟป่าก็เบิดเพิ่น บ่เห็นหุงนะครับ ครับจะได้หลายเติบแล้วครับ หลายเกินคาดนะครับ มาล้านบ่คิดว่าสิได้หลายปานนี้ ครั้งแรกครับไต่แมงดา ครับคลิปนี้ก็สิได้พาพี่พาน้องเมื่อบ้านแล้วครับ ครับ ตรงไหน ครับ ผลงานของบ่าวราญครับ ได้เกินเป้าเลยครับ
ให้ลอยก็โตอยู่จ้ะ
บ่คิด บ่คิดว่าสิได้หลายปานนี้ครับ ในบ้านเพิ่นบอกแต่อยู่บ้านเพิ่นว่าเอาจักสิบ ยี่สิบโตก็ได้ดอกเอาบ่าวราญเพิ่นว่า
<laughs>
แต่ว่าทะลุเป้าเลยครับมื้อนี้ ครั้งแรกครับ บ่เคยได้จับแมงดาช่วงเกี่ยวข้าวแล้วจักเทื่อ ครับจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวราญนำแน่ กดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากบ่าวราญ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหล้วเนาะครับเนาะพบกันคลิปใหม่มื้อใหม่ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ